เรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เอ๋เนี่ยเรียนอยู่มัธยมนะครับมัธยมศึกษาปีที่4นะครับซึ่งขณะนั้นตัว คุณไพบูลย์เนี่ยนะครับเป็นอาจารย์ฝึกสอนมาสอนในโรงเรียนเดียวกันกับที่เอ๋เรียนหนังสืออยู่
ครับ
นะครับจากนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่มีลักษณะของการ จีบมีการ รักใคร่ชอบพอกันขณะที่รักใคร่ชอบพอกันอยู่นั้นนะฮะแม่ของเอ๋ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองไม่ได้ยินยอมให้เอ๋คบหากันและไม่ได้ยอมยินยอมที่จะให้ตัวฝ่ายครูไพบูลย์เนี่ยมา
ครับ
มีสัมพันธ์กับเอ๋นะครับแล้วมันเป็นกรณีที่น้องเอ๋เนี่ยยังอายุยังไม่เกิน18
อืม
ปีนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เกิดประเด็นที่มีการไปแจ้งความกันซึ่งเหตุการณ์การแจ้งความก็เกิดขึ้นก่อนที่ผมกับน้องเอ๋มาออกรายการพี่หนุ่มในรอบที่แล้ว
ครับผม
ที่ว่ามีบันทึกผู้ใหญ่บ้านบันทึกผู้ใหญ่บ้านฉบับนั้นก็คือบันทึกที่ระบุเลยว่าตัวฝ่ายครูไพบูลย์เนี่ยนะครับล่วงละเมิดทางเพศของกับเอ๋ โดยที่ในขณะนั้นเองเป็นผู้เยาว์อยู่และแม่ไม่ยินยอมนะครับ
แล้วตอนหลังเห็นบอกว่าจะมีการเอาเงินไปชำระให้
ใช่ครับตกลงกันที่100,000 บาท
อืม
นะครับชำระภายในกำหนดถ้าผิดนัดต้องจ่าย 200,000 และยอมให้แม่ของเอเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเขาก็ผิดนัดผิดสัญญาก็คือไม่ได้เอาเงินแสนมาจ่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้มาสู่ขอไม่ได้มาแต่งงานตามประเพณีอะไร
อืม ครับ
แม่เขาก็ยังติดใจที่ดำเนินคดีอยู่ก่อนวันที่
ครับ
เอจะมาออกรายการเนี่ย3 ปีที่แล้วตอนที่เขาจะเลิกลากันแม่เอก็ได้ไปพบทนายท่านหนึ่งซึ่งผมไม่ทราบว่าท่านไหนทนาย
อ่าฮะ
ก็ได้ให้คำแนะนำ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าฟ้องไม่ได้
ฟ้องยังไม่ได้ค่ะยังไม่มีหลักฐานให้หนูอดทนรอกลับบ้านเพื่อที่จะไปถ่ายรูปตอนที่เขาแบบกอดกันหรือว่าไป มีอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะที่มาเป็นหลักฐานเพื่อที่จะฟ้อง
เออ ตกลงฟ้องเขาไปกี่คดี
ผมฟ้องเรื่องของ อำนาจปกครองบุตรน้องสายแนนให้ศาลมีคำพิพากษาให้สายแนนเป็นบุตรโดยชอบด้วยของเอซึ่งชนะคดีเรียบร้อยแล้ว
อ่า ชนะแล้วนะ
ครับเหลือเขากำลังอุทธรณ์อยู่ตัวจังหวัดเลยเขาค้านครับเขาสู้คดีมีการสู้คดีกันเลย
เขาค้านไหมตอนแรก สู้คดีเลยคือเขาไม่ยอมให้ลูกกลับมาอยู่กับเอ๋
สู้คดีกันเต็มแม็ก เขาไม่ยอมให้ลูกกลับมา
เขายอมให้หนูกลับมาแต่ว่าเขาไม่ให้สิทธิ์
หมายความว่ายังไง
ก็คือ ให้หนูเลี้ยงได้แต่ว่าไม่ให้สิทธิ์
อ๋อคือเขาให้สิทธิ์ให้มันก็ให้เด็กมาให้ลูกมาอยู่กับเราได้
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ให้สิทธิ์ทางกฎหมาย
แต่เขาไม่ให้สิทธิ์ในการดูแล
ใช่ครับแต่น้องสายแนนเนี่ยยืนยันจะอยู่กับแม่ด้วยคดี
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
นี้มันเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกและความด้วยเด็กเขาอายุเยอะที่พอที่จะตัดสินใจเองได้แล้วนะครับศาลก็ได้ถามกับเด็กว่า
อืม
จะอยู่กับแม่หรือกับพ่อเด็กบอกว่าอยู่กับแม่เอไม่ไปอยู่ทางฝั่งนั้นศาลก็เลยพิพากษาให้เด็กมาอยู่กับเอฝ่ายเดียวเลยนะครับ
ทางฝั่งของครูเองเนี่ยครูไพบูลย์เองเนี่ยเขาต้องดูแลรับผิดชอบอะไรยังไงไหม
ในคำขอท้ายฟ้องคือเอบอกไม่เอา
ทำไมถึงไม่เอา
คือศาลถามหนูว่าที่อยากได้ลูกไป ก็คือหนูอยากได้เงินจาก การเลี้ยงดูของลูกหรือเปล่าเขาพูดกับศาลนะคะว่าหนูอยากได้เงินโดยการเอาลูกมาเลี้ยง
อืม
หนูก็เลยบอกกับศาลเลยว่าศาลคะ
อืม
หนูไม่ขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกคนเดียวก็ได้หนูขอครึ่งหนึ่งก็ได้ แต่ เขาไม่ยอมค่ะหนูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นศาลคะเงินที่หนูบอกว่าถ้าหนูเอาลูกมาเลี้ยงเนี่ยหนูขอเดือนละ20,000หนูไม่เอาก็ได้หนูสามารถเลี้ยงลูกหนูได้
เขามาไหม
ไม่เคยมาเลยค่ะ
กี่ปีละ
2 ปีแล้วค่ะ
โทรคุยกับลูกไหม
ไม่ค่ะ
แต่ลูกอยู่กับคุณก็
ก็มีความสุขดีค่ะ
happy มีความสุขดีไอ้กรณีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเอ๋ก็ยังมีเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจอยู่เพราะว่าทางฝั่งครูไพบูลย์เขาก็ฟ้องเอ๋เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
เขาฟ้องเอ๋เรื่องอะไร
เรื่องที่มาออกรายการโหนกระแสนี่แหละค่ะ
อุ้ยเขาใช้คำพูดคำไหนที่เขาฟ้องเนี่ย
คือเขาบรรยายเอาทุกคำที่เอ๋พูดในรายการแล้วไปรวมสรุปซึ่งประเด็นที่เรากำลังสู้กันอยู่เราก็มองบอกว่าเราเนี่ยนะครับเข้าข้อยกเว้นคือเราพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและเราได้รับผลกระทบนั้นจริงๆนะครับการที่เราออกมาพูดเราไม่ได้เจตนาที่จะใส่ความเขานะครับทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากพิธีกรถาม
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเอ๋ไม่สบายใจที่เขาด่าแม่เอ๋เหรอ
ใช่ค่ะสิ่งที่แม่หนูโดนเขาย่ำยีโดยที่บอกว่าแม่หนูเนี่ยเห็นแก่เงิน ด่าใครก็ได้ค่ะแต่อย่าด่าแม่หนู
คดีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าทุกคนได้ก็คือเกาะกำบังหรือที่ผมใช้คำว่าเกาะแก้วที่คุ้มครองเด็กอายุไม่เกิน18ปีหลังจากเมื่อวานที่มีข่าวมันจะทำให้โรงเรียนมัธยมทุกๆโรงเรียนเหมือนมีเกาะแก้วกำบังจากกฎหมายเกาะแก้วกำบังเรื่องของภาคผู้เยาว์ บิดามารดานะครับพ่อแม่ของเด็ก ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าครูในโรงเรียนก็จะรู้สึกอุ่นใจแล้วว่าอ๋อ เด็กยังมีกฎหมายคุ้มครองเขาอยู่กรณีที่เขายังไม่ถึง18ปีฉะนั้นคนที่คิดจะไปทำชั่วคิดจะไปล่วงละเมิดทางเพศกับเขาหรือแม้กระทั่งครูนะครับในโรงเรียนที่คิดจะทำชั่วกับเด็กที่ไม่เกิน18เห็นข่าวเรื่องนี้ต้องระวังให้ดีครับอายุความ15ปี
อุ้ย
นะครับเด็กจะยินยอมก็ช่างแต่พ่อแม่เขาไม่เอาด้วย ติดคุกครับ